สวัสดีค่ะกับอาจารย์จูนกับไพ่ยิปซีเดวามหาพลังจักรวาลในคอร์สนี้เป็นการเรียนออนไลน์นะคะสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาความรู้ไม่จำกัดสถานที่ค่ะกับไพ่ยิปซีเดวามหาพลังจักรวาลเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับไพ่ยิปซีเดวากันบ้างว่ามีทั้งหมดกี่ใบนะคะ อาจารย์ขออนุญาตแชร์นะคะ ไพ่ยิปซีเดวานะคะมีทั้งหมด 81 ใบนะคะแต่งโดยอาจารย์จูนนะคะโยสิตาบำรุงกิจและผู้รวบรวมพระคัมภีร์พระเวทต่างๆในอินเดียคือ ท่านพราหมณ์ศิวนาถตรีปราทีจดลิขสิทธิ์โดยนะคะอาจารย์จูนและท่านพราหมณ์ศิวนาถนะคะ และพิมพ์ครั้งแรกนะคะที่พ.ศ. 2566 นะคะเป็นการพิมพ์ครั้งแรกนะคะเพื่อสอนและให้ความรู้ในการพยากรณ์ในศาสตร์ไพ่ยิปซีเดวานะคะ จากคำนำหรือการแนะนำจากใจผู้เขียนถึงเรื่องราวประวัติความเป็นมาในไพ่สำรับนี้นะคะไพ่ยิปซีเดวานั้นเป็นไพ่อันศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากได้รวบรวมเหล่าทวยเทพทั้งจักรวาลอยู่ในศาสนา Sanatan นะคะศาสนา Sanatan คือเป็นศาสนาที่เก่าแก่อีกศาสนาหนึ่งก่อนที่จะมีศาสนาฮินดูหรือศาสนาพุทธนะคะเป็นรวมเหล่าทวยเทพนะคะรวมถึงสมัยโบราณก่อนที่เราบูชาธาตุทั้ง5นะคะดินน้ำลมไฟหรืออากาศนะคะเราเรียกรวมว่าศาสนา Sanatan นะคะอาจารย์ผู้เขียนและท่านพราหมณ์ศิวนาถก็นับถือเทพเทวดาหลายๆพระองค์นะคะที่เก่าแก่เรียกว่าศาสนา Sanatan ได้นำชื่อของพระองค์พระนามของพระองค์นะคะประวัติความเป็นมาของพระองค์มาให้ความหมายในไพ่ยิปซีเดวาสำรับนี้มีทั้งหมด 81 ใบจึงนำพระนามประวัติชื่อของท่านมาเรียบเรียงและเรียงร้อยเพื่อ เป็นการช่วยเหลือ ในการทำนายชีวิตโชคชะตาของมนุษย์นะคะก็ขออนุญาตเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ลูกนางสาวโยสิตาบำรุงกิจและท่านพราหมณ์ศิวนาถตรีปาทีได้นำชื่อของท่านแต่ละพระองค์มาถ่ายทอดมาเป็นไพ่ยิปซีเดวานะคะในการเขียนรูปลักษณ์หรือ การให้สัญลักษณ์อาจจะแตกต่างจากคัมภีร์พระเวทที่เขียนไปบ้างเพราะบางรูปก็ไม่สามารถที่ ใช้ได้เลยนะคะก็มีลิขสิทธิ์อาจารย์ก็ต้องมีการเขียนขึ้นมาใหม่ทั้งหมด81ใบนะคะและสื่อความหมายในการทำนายที่เกี่ยวกับไพ่ยิปซีเดวา เท่านั้นนะคะเดวาเท่านั้นหรือใครที่ชอบในรูปลักษณ์หรือในไพ่นี้ก็สามารถนำไปศึกษาต่อได้นะคะ นำชื่อประวัติของท่านไปศึกษาต่อได้นะคะในการศึกษาไพ่ยิปซีเดวาที่คุณอยากจะสำเร็จผลหรือมีจิตสัมผัสในการทำนายนั้นควรจะนำไพ่สำรับนี้กราบไหว้บูชาเพราะไพ่สำรับนี้คือเหล่าทวยเทพทั้งจักรวาลที่เกี่ยวพันกับ มนุษย์เราที่นับถือและคนไทยเรานิยมกราบไหว้อยู่แล้วนะคะ คำแนะนำนะคะกับนักพยากรณ์หรือแม่หมอพ่อหมอที่จะเรียนไพ่ยิปซีเดวาในใบต่อๆไปอาจารย์และท่านพราหมณ์ศิวนาถก็มีกฎนะคะ กฎข้อห้ามในการเป็นแม่หมอไพ่ยิปซีเดวาเพื่อให้ เราได้ประกอบสัมมาอาชีพในศาสตร์การดูดวงไพ่ยิปซีเดวาโดยที่ไม่ติดเศษกรรม นะคะเรานั้นเชื่อได้เลยค่ะว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ใครหลายๆคนมาลงคอร์สเรียนออนไลน์ไพ่ยิปซีเดวามหาพลังจักรวาลกับอาจารย์จูนกับไพ่สำรับนี้ต้องมีบุญสัมพันธ์ซึ่งกันและกันถึงได้มาเจอกันในคอร์สออนไลน์หรือเรียนสดกับอาจารย์อาจารย์ก็เลย กับท่านพราหมณ์ก็เลยตั้งกฎขึ้นมา8ข้อเพื่อเป็นกำแพงแก้วให้กับคุณมิ ติดเศษกรรมผู้มาดูดวงนะคะและเชื่อว่าใน8ข้อนี้สามารถที่จะทำให้คุณนะคะประกอบสัมมาอาชีพโดยที่ไม่ติดเศษกรรมผู้ใดมีเรื่องอะไรบ้างที่สำคัญที่เป็นกฎข้อห้ามของแม่หมอไพ่ยิปซีเดวะอันนี้สิ่งสำคัญเลยนะคะกฎข้อห้ามของนักพยากรณ์หรือหมอดู และสิ่งที่ไม่ควรทำนายอันนี้สำคัญค่ะก่อนจะเรียนไพ่ยิปซีเราต้องรู้กฎของแม่หมอพ่อหมอก่อนนะคะกฎข้อหนึ่งนักพยากรณ์หรือแม่หมอไพ่ยิปซีเดวาทุกท่านจะต้องสวดมนต์กราบไหว้พระหรือเทพเทวดาประจำกายพร้อมรักษาศีลห้าคุณต้องมีศีลห้าประจำกายและคุณต้องสวดมนต์ทำบุญทำทานอย่างต่อเนื่อง ข้อที่2ค่ะต้องใช้ศาสตร์การดูดวงและจิตสัมผัสจากครูบาอาจารย์ห้ามเดาห้ามมั่วอันนี้สำคัญค่ะ คุณเป็นหมอดูเป็นนักพยากรณ์คำพูดวาจาของคุณศักดิ์สิทธิ์คำพูดวาจาของคุณมีผลแต่ดวงชะตาของผู้ที่มาดวงคำแนะนำของคุณก็มีผลต่อดวงชะตาเขางั้นห้ามเดาห้ามมั่วจงใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีเดวาเป็นเข็มทิศหรือเป็นป้ายบอกทางเขาอย่าเดาอย่ามั่วนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่3ค่ะต้องเก็บความลับของผู้มาดูดวงด้วยจรรยาบรรณของนักพยากรณ์ หมอดูหรือพระแม่ยิปซีที่มีต่ออาชีพโดยไม่นำไปพูดคุยต่อเด็ดขาดค่ะ นะคะข้อนี้เป็นข้อห้ามที่สำคัญเราไม่สามารถเอาความลับของลูกดวงไปพูดนะคะ ต่อได้นะคะอันนี้เป็นกฎข้อห้ามของแม่หมอไพ่ยิปซีเดวานะคะแต่ในกรณีที่คุณจะยกเป็น case study ห้ามเอ่ยชื่อนามสกุลหรือรูปลักษณ์ต่างๆที่จะสื่อถึงลูกดวงอันนี้ห้ามเด็ด นะคะสำหรับแม่หมอไพ่ยิปซีเดวานะคะกฎคือกฎเพราะมันจะช่วยให้คุณนั้นอยู่ในอาชีพนักพยากรณ์ได้ดีที่สุดค่ะข้อที่4ค่ะ ห้ามโอ้อวดโฆษณาเกินจริง แต่ใครจะไปรีวิวให้เรานั้นเป็นเรื่องของเขาเอาแค่พอดี อะไรที่เอ้ออวดเกินจริงจะมีภัยมาหาตัวเราอยู่ของเราแบบที่เรามีหน้าที่ทำหน้าที่ถวายองค์เทพเทวดาและเราก็จะมีความสุขนะคะห้ามโอ้อวดโฆษณาเกินจริงค่ะ ข้อที่5ค่ะห้ามทำนายครอบครัวแตกแยกหรือเรื่องการรักลูกไม่เท่ากัน อันนี้ก็สำคัญนะคะสำหรับแม่หมอพ่อหมอไพ่ยิปซีเดวาทุกท่านที่เรียนในศาสตร์นี้ต้องรักษากฎอย่างแน่วแน่ค่ะเพราะคำพูดของคุณที่อาจารย์ว่ามันมีผลต่อดวงชะตาของเขาถ้าการให้ครอบครัวแตกแยกก็เป็นบาปก็โยงในศีลข้อ5เช่นเดียวกัน ข้อที่6ค่ะต้องแนะนำแนวทางแก้ไข ให้เหมาะสมและถูกต้องไม่ผิดศีลธรรมด้วยนะคะคำพูดนะคะเมื่อเราดูดวงให้แล้วเจอปัญหาอะไรแล้วแม่หมอจะต้องแนะนำแก้ไขปัญหาให้เขาโดยต้องไม่ผิดศีลธรรมด้วยนะคะข้อที่7ค่ะต้องนำเงินนะคะ รายได้ที่คุณดูดวงนะคะถวายครูบาอาจารย์หรือเทพประจำตัวหรือเทพที่คุ้มครองชะตาหมอดูหรือแม่หมอไพ่ยิปซีเดวาหรือพระแม่อุมาทั้ง9ปางอยู่เป็นประจำค่ะ นะคะเช่นคุณดู300ค่ะคุณแบ่งเลย 10% 10 บาทคุณใส่กระปุกไว้เลยนะคะเอาถวายแต่ครูบาอาจารย์ คุณบอกเลยค่ะลูกขอนำบุญในส่วนนี้ค่าครูถวายแต่องค์เทพที่อยู่ในไพ่ยิปซีเดวาทั้ง81ใบ ขอถวายเป็นเงินค่าครูนะคะให้คุณจะเอาไปซื้อนะคะ ทำบุญทำทานให้กับเด็กซื้อหนังสือซื้ออะไรที่เห็นต่อหน้านะคะถวายค่าน้ำประปาวัดถวายค่าไฟวัดอะไรก็ได้นะคะรวบรวมไว้ถวายครูบาอาจารย์ นะคะข้อที่8ค่ะ ต้องนำเงินบางส่วนจากรายได้ทำบุญหรือบริจาค เพื่อสร้างเสริมบารมีให้แก่ตนเองและครอบครัวเป็นประจำ ต่างจากข้อ7นะคะ ข้อ7เราทำให้ครูบาอาจารย์แต่ข้อ8นี้คุณทำให้กับตัวเอง เราเป็นหมอดูค่ะเราต้องมีการแบ่งปันบุญของเรานะคะการทำบุญมีหลายอย่างการเป็นนักพยากรณ์หรือแม่หมอก็เปรียบเสมือนป้ายบอกทาง เราก็ต้องมีการแบ่งบุญให้ผู้อื่นเช่นกันงั้นเราต้องนำเงินส่วนนี้เสริมเติมแต่งให้บารมีคุณจะสร้างพระคุณจะเลี้ยงอาหารเด็กคุณจะเลี้ยงพระอะไรก็ได้นะคะให้กับตัวเองอยู่อย่างเป็นประจำและเงินที่เหลือนะคะคุณก็สามารถขอเทพเทวดาว่าเงินบางส่วนนี้ลูกขอเลี้ยงชีพดำรงชีพได้ค่ะไม่ผิดท่านเมตตาคุณก็รับจากพานครูและนำไปใช้ได้ ในการดำรงชีวิตห้ามฟุ่มเฟือยนะคะกฎทั้ง8ข้อนี้จะเป็นกำแพงให้แม่หมอไพ่ยิปซีเดวาหรือนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีเดวาทุกท่านนะคะสร้างบุญบารมีเป็นป้ายบอกทางให้กับทุกๆคนที่มีความทุกข์เรามิใช่เทพเทวดาแต่เราเป็นป้ายบอกทางให้ใครหลายๆคนที่กำลังต้องการคำตอบนะคะงั้นคำพูดของเราจงนับถึงกฎทั้ง8ข้อที่อาจารย์ได้ฝากไว้นะคะให้แม่หมอไพ่ยิปซีเดวาทุกท่านรักษากฎในวิชาชีพของตนเองค่ะ ฝากไว้ด้วยกับไพ่ยิปซีเดวามหาพลังจักรวาล พบกันใน EP ต่อไปค่ะ